สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้เป็นประเด็นล่าสุดที่ผ่านมานะครับในเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูลครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์จลาจลเกิดเหตุการณ์ประท้วงเป็นอย่างมากของแฟนฟุตบอลของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในสื่อดังของประเทศอังกฤษครับได้ เผยว่าเกมแดงเดือดนะครับจะยังไม่มีการยกเลิกครับตอนนี้นะครับ แฟนบอลของเจ้าถิ่นนะครับบุก สนามนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเกิดการจลาจลนะครับประท้วงตระกูลเกเซอร์นะครับ ที่ได้เข้ามาบริหารทีมครับแต่คาดว่านะครับ แฟนบอลนับพันกว่าคนของแมนยูที่บุกเข้าไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย คือถือว่าเป็นการกระทำที่ เขาเรียกว่า อุกอาจเหมือนกันนะครับที่ ไปประท้วงตระกูลเกเซอร์นะครับเจ้าของทีมปีศาจแดงนะครับจนให้เกิดความวุ่นวายนะครับและทำให้เกมไม่สามารถแข่งขันตามโปรแกรมเดิมได้ครับ คือต้องแข่งในเวลา 22.30 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางอังกฤษบอกว่า ต้องมีการเลื่อนทำการแข่งขันฟุตบอลคู่นี้ไปครับเป็นการเลื่อนเวลาแต่จะไม่มีการยกเลิกนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะหลายๆทั้งแมนยูและ ลิเวอร์พูลเนี่ยยังอยู่ในโรงแรมครับไม่สามารถเข้ามายังในสนามได้ เพราะว่าเป็นการประท้วงความไม่พอใจของตระกูลเกเซอร์ครับที่เข้ามาบริหารทีมที่ ถือว่าเลวทรามมากนะครับแล้วก็ เกมเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ ในรอบหลายๆปีของอังกฤษนะครับที่มีการประท้วงนะครับเนื่องจากมีทั้งพวกแกรี่เนวิลหรืออะไรพวกนี้ครับที่เข้ามาครับแต่จะเป็นการเรื่องการคิกออฟเฉยๆนะครับตอนนี้น่าจะคาดตามที่เราคาดการณ์ว่านะครับว่าน่าจะคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเพราะว่าต้องมีการเคลียร์สนามก่อนนะครับเนื่องจากแฟนบอลประท้วงบุกในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแล้วก็ฝ่าฝืนมาตรการของโควิด -19 ด้วยนะครับที่ว่า มาตรการของ ควบคุมโรคระบาดโควิดด้วยนะครับเพราะว่า จากการที่ประท้วงเนี่ย แฟนนับพันคนเนี่ยประท้วงเนื่องจากตระกูลเกเซอร์เนี่ยที่เคยประกาศเข้าร่วมซุปเปอร์ลีกแล้วก็ถอนตัวออกมาครับ และรวมทั้ง การที่ว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ตระกูลเกเซอร์เนี่ยบริหารทีมแบบที่ไม่มีคุณภาพซึ่งทำให้แฟนบอลไม่พอใจเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการที่อุกอาจควรนะครับของ ตระกูล เกเซอร์นะครับที่การบริหารทีมแล้วก็แฟนบอลนะครับถือว่าอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้แฟนบอลเกิดความไม่พอใจนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้เล่ามาข้างต้นก็คือตอนนี้ นักเตะทั้งสองทีมนะไม่สามารถออกจากที่พักได้นะครับ และทางสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้องใช้เวลาเคลียร์สนามอย่างน้อย2ชั่วโมงครับ ถึง จะมีการทำความสะอาดใหม่หรือว่าการเคลียร์พื้นที่ clearing พื้นที่นะครับ แต่ต้องดูว่าเกมเนี่ยจะเลื่อนไปตามที่ผมคาดการณ์เลยหรือว่าตามที่ สื่ออังกฤษบอกว่า เที่ยงคืนครึ่งของวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นข่าวเนี่ยเป็นข่าวที่ว่าเป็นข่าวที่น่าหนึ่งพอสมควรครับในการประท้วงของ เขาเรียกว่า ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ว่าแฟนบอลเข้ามาประท้วงและเกมนี้ก็เป็นที่ทุกคน เฝ้าติดตามมองครับได้แก่แฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกนะครับ เหตุการณ์ประท้วงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ฟังนะครับตอนนี้คือเป็นการพูดข้างต้นบอกว่า ตอนนี้แฟนแมนยูนับพันคนประท้วงที่สนามครับ จำเป็นยังไง เกมคู่นี้จะเลื่อนการแข่งขันไปในเวลาไหนหรือว่าจะเลื่อนเป็นอีวิกไหนนะครับต้องติดตามดูในการควบคุมของสถานการณ์ของการประท้วงด้วยนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรานะครับมี3ช่องทางครับที่ให้ทุกท่านได้รับชมครับมือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมครับ The Mustard Seed FC นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะได้อัปเดต ข่าวสารวงการฟุตบอล ให้ถึงเรียกว่าให้ทันควันทันสนามเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้ จะมีการเลื่อนตามที่ผมคุยในคลิปข้างต้นหรือไม่ตามเวลาที่เขาจะเลื่อนไปที่เที่ยงคืนครึ่งจะเป็นยังไงคู่นี้จะมีการ บันทึกว่า เป็นคู่แรกนะครับที่มีการประท้วงของแฟนบอล ทีมเจ้าบ้านที่ประท้วงต่อประธานสโมสรและเจ้าของทีมสโมสรนะครับแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทางทีมงาน The Mustard Seed FC จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชม แบบทันท่วงทีแบบเจาะติดสถานการณ์เลยนะครับ ในท้ายสุดนะครับโค้ชเตี้ยก็ขออยากให้ทุกคนนะครับตอนนี้เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับช่วยกันนะครับออกจากบ้านล้างไม้ล้างมือสวมผ้าแมสนะครับเพื่อป้องกันและเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ